สวัสดีครับ ผมเสือธนพลนะครับ ไม่ใช่เสือธนพลอินทรินะครับ เป็นเสือบรรลัยยนต์ครับ วันนี้จะมาขอแนะนำตัวนะครับว่า ที่มาที่ไปของการทำช่องนี้คืออะไร นะครับ ผมเป็นคนชอบรถปีลึก สาเหตุที่ชอบก็เพราะว่า รถปีลึกเนี่ยหนึ่งแน่นอนนะครับ ราคามันถูกนะครับ ก็พอจัดหาซื้อได้ครับ ข้อ2นะครับ รถปีลึกสามารถ แต่งปรับปรุง หรือเพิ่มอะไรต่างๆ ออปชั่นต่างๆ ได้ในราคาที่ผมกระเป๋าไม่ฉีก นะครับ เวลาขายต่อ มันก็รู้สึกไม่ เจ็บมากนะฮะ ก็จะได้ เปลี่ยนรถได้บ่อยเท่าที่ต้องการครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็มีรถและคันแรกของผมเลยก็คือ Honda Accord ท้ายก้อนเดียวนะครับ จดทะเบียนปี 1995 นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความบรรลัย ตามต่อมาด้วยความฉิบหายอย่างต่อเนื่องจนยันมาถึงรถคันล่าสุดของผมก็คือ citroen xantia นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คันแรก มันเริ่มบรรลัยจากอะไร ก็เป็นรถที่ผมได้ ราวๆ31นะครับ ก็เฮอร์มอยฮะ เฮอร์มอย ได้รถมาก็ จัดเลยครับ เครื่องเสียงเบาะหนัง นะฮะ แต่ยางก็ยังเก่าอยู่ สิ่งแรกที่เริ่มบรรลัยเลย เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ ยางครับ บวม ก็คือยางเก่ามากครับ เป็นยางติดรถมาผมซื้อรถที่เต็นท์นะครับ ก็ วิ่งไปแล้วก็เจอหลุม ผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์หรอกครับ เน้นแต่ขับเร็วเพราะว่าสักแต่ขับเร็ว ก็เจอหลุมแล้วตอนนั้นน้ำมันท่วมด้วยนะครับ ก็เลยมองไม่เห็น ตู้ม กลับถึงบ้านฮะ บวมฮะ ก็ยังคิดว่าเออยังวิ่งได้นี่หว่ายังวิ่งได้อยู่นี่หว่า แต่ว่าเพื่อนแม่นะเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว อย่างนี้ฉิบหายแล้ววิ่งไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปเปลี่ยนยางฮะเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่รู้จักกับยางเปอร์เซ็นต์ ก็จัดมาครับ ก็เอาให้มันวิ่งได้ เอาละเดี๋ยวอันนี้มันคือคลิปแนะนำตัวเนาะก็ไล่ไปทีละคันละกัน เดี๋ยวส่วนรายละเอียดก็จะไปลงความบรรลัยในแต่ละ นะครับผม EP ในแต่ละคันนะครับ ว่าผมซ่อมแก้ฉิบหาย แก้บรรลัยอะไรลงไปบ้าง ก็คันต่อมาครับผมก็ มิตรรักแฟนเพลงนะฮะ mitshubishi ครับผม ecar อดีตแท็กซี่ครับผมวางเครื่อง RVR ไอตัวนี้ก็บรรลัยจักเหมือนกันครับ ไม่ได้ ดั่งใจนะฮะ เมียน้อยหอยน้อยเนาะก็ ต้องปล่อยไป คันที่3ครับผมมันถึงคันที่3แล้วนะฮะ Toyota Avanza นี่ผมเปลี่ยนแนวเลย ผมมาแบบ เขาเรียกอะไรฮะรถป้ายแดงครับผมรถป้ายแดง จำได้นะครับแม่ซื้อให้เพราะว่าเห็นลูกบรรลัยรถเป็น2คันก็เลยเอาป้ายแดงฮะกะว่า ถ้าป้ายแดงมันยังทำบรรลัยได้อีกนี่ก็คงไม่ธรรมดาฮะแล้วก็คงไม่มีทางบรรลัย แต่ขอโทษครับผม เสือจัดครับเพราะเสือบรรลัยยนต์จัดลงไป3ปี นะครับ ฉิบหายครับไฟเครื่องขึ้นไม่น่าเชื่อครับผมรถป้ายแดงเสือบรรลัยยนต์ จัดซะไฟ เครื่องขึ้นเลย ต่อมาครับผมก็เอาไอ้อ้วนซ่าวันซ่าเนี่ย ไปโยนใส่เต็นท์ครับแลกออกมาครับผมเงินทองไม่เอาสักบาทสักสตางค์ครับ เอาเทียน่าออกมาครับผม ขับได้ไม่นานฮะก็มีอันต้องพลากจากกันไปเพราะว่า คนที่เขาขับอยู่เขาก็ไม่ค่อยชอบเพราะมันอืดแต่ส่วนตัวผมชอบนะเดี๋ยวผมค่อยเล่าใน EP ของมัน ต่อมาช่วงนั้นก็ไหนๆก็ญี่ปุ่นมา4ลำแล้วนะครับก็ขอ เป็นรถยุโรปบ้างครับก็มาเลยครับลำแรก e39 ครับ BMW Series 5 e39 นะครับผมตัวนี้ลำดับที่5ในลายเสือบรรลัยยนต์นะครับโอ้โหตัวนี้ แสบสุดๆนะฮะผมเรียกได้ว่า ปรี๊ดสุดนะฮะเป็นลำในดวงใจเลย เรียกได้ว่าแบบ ผลาญเงินผมไปเยอะมากทุ่มไปเยอะมากวางเครื่องอัพเป็น 3,000 แรด ถึงใจนะครับเป็นคันที่ผมแบบถือว่ารักมากเลยนะครับ เมื่อมียุโรปลำแรกแล้วก็ต้องมียุโรปลำต่อไปนะฮะไปมันต้องไปให้สุดครับผม ก็มาเลยครับไอโวครับ Volvo S80 นะครับลำนี้ก็ ตั้งใจฮะเอามาขับเพื่อรับส่งแม่ส่งลูกไปโรงเรียนครับเป็นลำที่เรียกว่าไอ้ใบ้ครับผมก็คือทำแม่งทุกอย่างนะฮะไม่เคยขัดไม่เคยงองแงไม่เคยตายหากลางทางนะครับ ลำนี้ก็บูรณะไปจนจบจนสิ้นนะฮะก็ ถึงเวลาต้องแยกจากกัน มันก็ วิวๆนะฮะว่าทำจนสุดแล้วแล้วก็ แต่ชีวิตมันต้องไปต่อครับผม ผมก็ไปต่อที่ลำล่าสุด ก็คือเจตรองซีตรองซองเตียซอยเพลียซอยมันซอยมันบ้างไม่มันบ้างนะฮะก็ผลาญกันไป แบบว่าขับให้พังมีตังค่อยซ่อม นึกอยากจะซ่อมก็ซ่อมครับผมบางทียังไม่พังก็อยากจะซ่อมเพราะกลัวมันพัง ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเสือบรรลัยยนต์มีที่มาอย่างไง แล้วก็มีที่ไปอย่างไร เสือบรรลัยอะไรบ้าง เสือทำอะไรฉิบหายบ้าง รถแต่ละคันศักดิ์ศรีดีๆทั้งนั้น แต่ก็มาฉิบหายคาตีนเสือนะครับ ก็มาแนะนำตัวกันนะฮะ แล้วก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ติดตามกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมชอบใจก็แชร์นะครับ เพราะถ้าเห็นว่าไอ้นี่มันบ้าและอยากเห็นมันบ้าไปจนถึง รถที่แบบปีเก่าๆรถที่ไม่ค่อยมีใครเขาขับกัน หรือว่าเป็นรถที่ไม่ได้อยู่ในกระแสนะครับ ถ้าอยากเห็นต่อก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe กันไปนะฮะผมจะได้มีแรงใจมี กำลังใจนะฮะในการหารถปีลึกลงมาเล่นอีก วันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับ ก็คลิปแรกก็ยังไม่ คล่องเท่าไหร่ เพิ่งเคยใช้ไอ้โปรแกรมนี้ครับ ก็ถ้ามันใช้ดีเดี๋ยวผมคงไปต่อโปรนะครับ ผมเห็นว่าปีละ700กว่าบาท อ่ะไหนๆจะทำทั้งทีก็เอาให้มันสุดครับ นิสัยผมก็เป็นแบบนี้ ก็ เอามาแชร์ประสบการณ์ให้พวกพี่ๆนะครับผม ว่าคนบ้าๆอย่างผมก็มีในโลก วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ รออีกคลิป